อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดโฆสิตารามจังหวัดภูเก็ตนะครับหลังหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ออกปี 2523 นะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็แกะพิมพ์เป็น รอยนูนนะครับนูนต่ำ แต่ก็เห็นความคมชัดนะครับ นี่ ยันนะโมพุทธายะนะครับ นี่เขียนหลวงปู่รอดวัดโฆสิตารามโฆสิตวิหารจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับ นี่แกะพิมพ์ เป็นนูนต่ำนะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ เห็นริ้วรอยเห็นจีวรก็มีความชัดเจนนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับ นี่พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ หูเหรียญนะครับนี่หูเหรียญต้องมีเนื้อปิ้นนะครับ นี่ขอบเหรียญนะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มแล้วก็ฉีกขาดนะครับ เหรียญนี้ไม่มีเก๊นะครับ ราคาเล่นหาก็ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับ